สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอานี้ตำบักหุ่งกับลูกชิ้นย่างมาฝากเนาะค่ะ ลูกชิ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นหมูเนาะค่ะ เฮ็ดเสร็จๆใหม่ๆ แล้วก็ไปย่าง อันนี้เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นนี่ อยากกินก็เฮ็ดไป นี่ก็ไปย่างกรอบๆเนาะ มากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะพี่น้อง ส้มตำอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ส้มตำปลาร้าเนาะค่ะ นี่ กะตำก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกจ้า เพราะว่าเผ็ดหลายก็แสบท้อง กะตำให้มันเผ็ดพอดำพอดีเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้ได้ส้มตำแซ่บๆกับลูกชิ้นย่างแซ่บๆกรอบๆเนาะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน ผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวหรือคิดเมนูบ่ทันออกกะ ปุ้ยว่าส้มตำนี่ก็เลิศสุดแล้วเนาะพี่น้อง กินได้บ่เบื่อ กินได้ตลอดจ้า นี่กะแล้วแต่ผู้ใดมักส้มตำลาว ส้มตำไทยกะว่ากันไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีผักเนาะ ผักสลัดเนาะค่ะ กินกับเนาะ อันนี้ก็สิออกขมๆเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นี่จ้า มาเด้อ มากินตำบักหุ่งแซ่บๆกับลูกชิ้นย่าง อร่อยอร่อยเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นนี่ก็แซ่บหลายเนาะค่ะ มาเด้อ มากินส้มตำกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้อง นี่ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะชื่นชอบในคลิปนี้นะจ้า สำหรับคลิปนี้ ปุ้ยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ผิดพลาดประการใดปุ้ยก็ขออภัยแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้าทุกคน